งามกว่าดอกเอื้อง ก็คือหัวใจของเจ้านั่นแหละ
ท่านขุน ยายท่านถึงได้ตาต่ำเยี่ยงนี้
ข้าไม่ได้มองใครที่ต่ำสูง หรือยศถาบรรดาศักดิ์ ข้ามองที่หัวใจ ว่าบริสุทธิ์หรือไม่
ซิ่นผืนนี้ ลูกเย็บเองกับมือ เหมือนที่ท่านแม่ เย็บใส่ในวันแต่งงานกับพ่อ ลูกเองก็อยากใส่ซิ่นผืนนี้ ในงานแต่งลูกเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าลูก ไม่ได้สวมซิ่นผืนนี้ กับชายที่ลูกรัก ก็ขอให้มันเป็นผ้าห่อศพของลูกแทน ท่านแม่ ข้าไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ใด
ร้อยรัก
แต่ข้าเชื่อว่า
ไปทีละฝั่ง
ท่านจะรู้ว่าข้ายังรัก
ใจฉัน
แล้วก็ยังเชื่อในคำสั่งสอนของท่านเสมอ
คือคำสาบานหากรัก ต้องจบเพราะกรรมที่เคยทำมาขอสวมสิ่งนี้เถิด
เมย วันนี้ข้าจะมาขอเจ้าเป็นเมีย
สุดท้ายของข้า
ข้าไม่สน ว่าเจ้าจะเป็นลูกใคร
ด้วยใจ
มีชาติกำเนิดแบบไหน
ทุกเส้น
แต่ข้าเห็นใจเจ้า
คือใจ
ข้ามองเห็นหัวใจอันบริสุทธิ์ของเจ้า
แม้ต้องลาก็ไม่เสียใจเลยสักวันเพราะรัก
แต่งงานกับข้านะ
ข้าให้ท่านไปหมดแล้ว
หากข้าสาบานเกินกรรม
ยังอุ่นด้วยรักที่ข้าเคย
ก็ขอให้ซิ่นผืนนี้ลงโทษข้า
กายจะกลืนลงแต่ใจยังลอยหา
แต่ข้ารักขุนสรศักดิ์จริง
หากในภพหน้า
รักจนสุดหัวใจ
เราพบเจอกันอีกครั้งข้าจะเย็บสิ้นอีกผืนหนึ่งด้วยใจที่ไม่มีคำสาปใดสิ่งนี้คือรักที่ข้ายังรอแม้เราจะพังพินาศไม่ท้อถ้ามีชาติหน้าข้าขออยู่เคียงท่านต่อเย็บสิ้น
พ่อหมอ ท่านบอกว่าท่านรู้เวท หากท่านทำให้นางหายไปจากโลกนี้ได้ ข้าจะยอมมาอยู่กับท่าน
สิ้นนั่น นางเย็บด้วยคำสาบานของตัวนางเอง ถ้าหากสิ้นนั่นถูกปลุกด้วยมนต์ดำของข้า จากคำสาบานก็จะกลายเป็นคำสาป แค่เจ้าไปขโมยมันมาให้ข้า ก่อนคืนวันแต่งงาน
ซิ่นผืนนั้น อยู่ในหีบไม้ใต้เตียงของนาง คืนนี้ข้าจะเอามาให้ท่าน
และถ้านางใส่ซิ่นนั่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ และถูกปลุกด้วยเวทมนต์ดำของข้า กรรมนั้นจะคืนสนอง โดยที่ไม่ต้องลงมือข้า
เมย ในที่สุดวันนี้ เจ้าก็ได้ใส่ซิ่นผืนนี้ในงานแต่งของเรา เจ้าคือศิลปะที่มีชีวิตจริงๆเลยนะ
ซิ่นผืนนี้ คือของรักของข้า ข้าใส่มันมาเพื่อเจ้า
คำรักของเจ้ากลายเป็นคำสาป วิญญาณของเจ้าจักเป็นหนึ่งเดียวกับผ้าซิ่น ใครสาบานต้องชดใช้
เมย นี่ นี่จะเป็นอะไร เมย
ที่ท่านถามข้าว่าทำไมข้าต้องเย็บซิ่นผืนนี้ด้วยชีวิต นั่นก็เป็นเพราะข้าไม่มีอะไรให้เจ้าได้เลย นอกจากความรักนี้ ทุกเข็มที่จะรดบนซิ่นผืนนี้ คือคำสัญญา ด้ายทุกเส้น คือวิญญาณของข้า
เมย เมย เจ้าอย่าเป็นอะไรไปเลยนะ ข้ารักเจ้านะเมย วันนี้เป็นงานแต่งงานของเรานะเมย
ข้าเองก็รักเจ้า ข้าดีใจนะ ที่ข้าได้รักเจ้าจนวันสุดท้ายของชีวิต เจ้าจงอยู่ เพื่อจำคำของข้า ว่าซิ่นผืนนี้ มีรักแท้ซ่อนอยู่
ลิขิตฟ้าได้พรากเรา
เมย
ดังภูเขาเข้ามาขวางกั้น รักคงมัน แม้เธอห่างไกลจนสุดปลายฟ้า หากชาตินี้ไม่สมหวังใจฉันยังเฝ้าภาวนา เฝ้ารอเวลาเคียงคู่เธอ
เมย นี่ก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะ แต่ข้ายังไม่ลืมเจ้า
ได้เส้นลง เพราะรักแท้
เจ้าใส่ซิ่นผืนนี้ในวันแต่งงาน
ไปทิ้งและไฟ ยังแทงผ่านใจฉัน
แต่เจ้าต้องตาย
จากนั้นคือคำสาป
งั้นข้าจะขอใส่ซิ่นผืนนี้แทนเจ้าเอง
ต้องจบเพราะกรรมที่เคยทำมา
เพื่อให้คำรักของเราสองคน
ขอสูญสิ้นนี้เถิดนา
เป็นนิรันดร์
แม้ในวันสุดท้ายของข้าสิ่งนี้ เคยเย็บด้วยใจ ทุกเส้นใยคือใจของฉัน แม้ต้องตาย ก็ไม่เสียใจเลยสักวันเพราะรักนั้น ข้าให้ท่านไปหมดแล้ว สิ่งผืนนั้น ยังอุ่นด้วยรักที่ข้าเคยห่ม
ท่านขุนสรศักดิ์
แม้กายจะกลืนลงแต่ใจยังลอยหา
ข้ายังจำคำว่ารักของท่านได้
เสมอ หากในภพหน้า เราพบเจอกัน
ถึงแม้ว่าร่างของข้าจะสูญสิ้น
ข้าจะเย็บสิ้น
แต่คำว่ารักของข้ายังอยู่
ด้วยใจที่ไม่มีคำสาปใด
หากชาติหน้าท่านรอข้า
คือรักที่ข้า
ข้าจะกลับมา
แม้เราจะเผาที่
เย็บสิ้นผืนใหม่
ไม่ท้อ ถ้ามีชาติ
ด้วยหัวใจที่ไม่ต้องคำสาปใด
เคียงท่านไป เพื่อรัก
ข้าจะรอเจ้านะ
สิ่งผืนนั้น ยังอุ่นด้วยรักที่ข้าเคยห่ม แม้กายจะกลืนลงแต่ใจยังลอยหาท่านเสมอหากในภพหน้า เราพบเจอกันอีกครั้ง ข้าจะเย็บสิ้นอีกผืนหนึ่ง คือใจที่ไม่มีคำสาปใด สิ่งนี้ คือรักที่ข้ายังรอ แม้โลกจะพังพินาศไม่ท้อ ถ้ามีชาติหน้าข้าขออยู่เคียงท่านต่อเย็บสิ้นผืนใหม่เพื่อรัก ที่ไม่มีวันตาย
Action Project.